โอเค ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Ranch Simulator กันนะครับผม ทำอะไรดีเหรอ วันนี้ผมมีของเล่นที่ผมจะทำนะครับ ก็คืออ จะพูดว่าอะไรดีอะ พูดว่าที่เหินรถแล้วกันนะ ที่เหินรถแบบทางลัดอะนะครับ เพราะว่า คือมันต้องมีทางลัดลงบ้านนิดหนึ่งอะนะบางทีอะเพราะทุกๆครั้งเนี่ยเราต้องแบบไปอ้อมนู่นเลยแล้วก็เลี้ยวโค้งตัดโค้งมาแล้วก็เลี้ยวเข้าฟาร์มอะนะผมอยากขึ้นมาจากตรงนั้นก็พุ่งลงมานี่เลยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะทำกันแล้วกันวันนี้นะ <laughs> แต่ก่อนจะทำนะครับป่ะ อย่างที่รู้ๆนะครับกิจวัตรประจำวันเราต้องทำให้สม่ำเสมอนั่นเองสวัสดีน้องไก่เป็นไงบ้างอ่ะเป็นไงล่ะ อยู่กันแบบชิวๆเลยใช่ไหมตอนนี้อืไม่ชิวได้ไงเหลือแค่นี้ไอ้บ้า เดี๋ยวเอาอาหารให้ก่อนนะครับเงินผมรู้สึกยังเหลืออยู่ใช่ไหมเพราะว่าเราไปทำเอ่อฟาร์มไก่ยักษ์นะครับ <laughs> ที่สุดฟากฟ้านู่นเลยนะไม่รู้อยู่ตรงไหนเราจำไม่ได้แล้วยังไม่ได้ไปดูเลยนะครับนะปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อนผมขอไปถ่ายวิดีโอนิดนึงนะครับนะถ่ายน้องหมูน้องวัวของเรานะที่อยู่ในฟาร์มเนี่ยนะโอ้ยหมูตัวบักเอกเลยดูดิโอ้ย น้องสองสีด้วยนะข้างขวานี้แล้วก็หมูนี่หน้าตาเหมือนกันทุกตัวเลยอะนะแล้วนี่ก็พี่เผือกครับนี่พี่เผือก
โอ้ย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 ขออนุญาตผมยังฮะขออนุญาตผมยังเนี่ยถ่ายรูปผมอ่ะคุณขออนุญาตผมยังฮะเดี๋ยวผมแจ้งนะอ่ะทำไมเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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 มาดึงเสื้อผมอย่ามาดึงเสื้อผมอย่าอย่าอย่าดึงเสื้อผมเฮ้ยปล่อยปล่อยอย่าดึงเสื้อผม
<laughs> ตามกระแสนิดหนึ่งครับเพราะว่าข่าวช่วงนี้เพื่อนๆก็รู้นะลุงพลมาแรงอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเนาะ <laughs> นะใครคือคนผิดนะก็ติดตามกันต่อไปนะเพื่อนๆนะแม่ ลุงพลมาเต็มเลยเต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยไม่มีเชือกกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องชมพู่น้องชมพู่นะเบาๆหน่อยน้องชมพู่นะ <laughs> โอ้โหหนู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 ได้ยินใน ยูทูบ อ่ะ <laughs> เบาๆหน่อยนะไอ้ดูนะแหมเต่างอยมาเฉยเลยฉันจะไม่ยุ่งอะไรด้วยแล้วกันน่ะ เข้าใจไหมล่ะเออสวัสดีครับนี่คุณคือคุณเผือกพลใช่ไหมครับ
โอ้ยโอ้ยผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวนะอย่ามาจับผมอย่ามาจับผมอย่ามาดึงเสื้อผม อ่ะอย่ามาดึงเสื้อผม
มาตามตามตามผมมาหน่อยมาเดี๋ยวผมขอแยกคุณไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมขอจับคุณไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะเพื่อจะคุยสอบสวนสืบสวนต่อนะครับผมนะ
เอ้ยเอ้ยผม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 ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวนะนะอย่ามาแตะต้องผมนะผมไม่ยอมนะเดี๋ยวผมแจ้งจับเลยนะ
อ่ะไปครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มงานกันเลยดีกว่านะครับนะวันนี้ก็คือจะทำไอ้นั่นแหละ อ่ามันเป็นสะพานเหินนะครับผมก็ไม่เคยทำนะแต่ว่ามันน่าจะทำได้อยู่แหละเพราะว่าเราจะใช้แค่ท่อนไม้นะเพื่อนๆนะเราจะไม่เรียงแบบบันไดแบบนี้นะครับเราจะใช้แบบแค่ท่อนไม้แบบต่อไปเรื่อยๆนะครับขึ้นข้างบนสูงๆเลยนะบนหวันนู่นเลยนะแบบเวลาเลี้ยวลงมาโค้งนี้ใช่ไหมแล้วก็หักซ้ายแล้วก็ขึ้นนี่เลยนะลอยไปเลยแล้วเข้าฟาร์มไปเลย เอาแบบง่ายๆเลย <laughs> ขั้นตอนการทำก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็เอาไม้มาเรียงๆกันต่อๆกันให้มันไปตรงนู้นน่ะตรงฟาร์มเราอะนะเออ วางได้หรือเปล่าวะเออประเด็นคือวางได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะวางแบบเอ่อต่ำๆจากพื้นนะครับนะ มันจะได้แบบขับขึ้นง่ายๆหน่อยนะแบบพอเอารถมาหน้าปุ๊บเออก็ขึ้นได้เลยอะนะ เออประมาณนี้ได้ปะวะ อ่ะเดี๋ยวผมจะวางไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ ขอ test ดูหน่อยนะว่ามันสามารถขึ้นได้จริงหรือเปล่าวะเนี่ย สมมุติว่าเราขับมาจากปั๊มน้ำมันใช่ไหมครับ ปกติคือเราต้องขับไปตรงนู้นเลยใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวโค้งนะครับ เพื่อจะแบบว่าลงไปที่ฟาร์มเราใช่ไหมแต่ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำทางนี้เสร็จใช่ไหมเราก็มาตรงนี้เลยปึ๊บ แล้วก็เห็นสะพานนี้ใช่ไหมลองดูดิ <laughs> ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แบบนี้นะ ไม่ใช่แบบนี้ อันอันนี้คือ test ก่อนนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ test ดีๆแป๊บนึง เราต้องลองขับขึ้นแบบตรงๆนะครับ ว่ามันติดอะไรหรือเปล่านะ <laughs> เมื่อกี้ไม่ใช่นะ เมื่อกี้คือแบบแหกแหกโค้งแล้วก็มาเหินนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดพุ่งไปแล้วก็แบบมันมันไม่ชนอ่ะก็ถือว่าผ่านนะ โอเค แบบนี้น่าจะได้อยู่ ก็ถือว่าไม่สูงมากนะครับนะ พอดีพอดี แต่เดี๋ยวเราจะทำให้มันยาวกว่านี้นะครับ อันนี้แค่แบบน้ำจิ้มก่อน test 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 ของก่อนว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะ ไปต่อเติมกันต่อครับผม ไม้เนี่ยผมจะตัดต้นไม้ทิ้งไว้บ้างแล้วแหละ บางส่วนนะครับ ตรงนี้นะมันก็เลยแบบดูโล่งๆนะครับ แต่ว่าต้องใช้ไม้ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ เพราะว่ากว่าจะต่อเป็นเอ่อเป็นบันไดได้มันก็โคตรจะนานนะนะ เพราะว่ามันยาวมากๆเลย ไอเราก็เล่นคนเดียวเนาะโซโล่มันก็อย่างนี้แหละ <laughs> ไม่มีเพื่อนคบไม่มีเพื่อนเล่นด้วย <laughs> ก็ต้องวางคนเดียวนะครับผม ก็ต้องใช้เวลาเอ่อผมกะว่าจะให้มันยืดๆเข้าไปนู่นเลยนะ ประมาณตรงเนี้ยเลย มันจะได้แบบสูงๆหน่อยนะครับ เวลาแบบเราเหินอะไรเงี้ยมันจะได้แบบเท่ๆโก้ๆแบบเหมือนลอยได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ไอ้ไม้ข้างล่างนี้ผมก็ตัดไปเยอะเลยนะครับผม แต่ว่านะ <laughs> คือมันเก็บลำบากนะเพื่อนๆนะ ถ้าเก็บไม้ข้างล่างเนี่ย ก็เลยแบบเออมาตัดข้างบนดีกว่านะ เพราะว่าตรงเนี้ยเรายังไม่เคยตัดเลยใช่ไหม แล้วก็มีเพื่อนๆบางคนนะบอกว่า พี่ เดี๋ยวตัดต้นไม้ทั้งแมปเลยได้ไหมทำสัก อี พี หนึ่ง จริงๆมันก็ทำได้นะครับ ถ้าเกิดว่า มีเพื่อนๆหลายๆคนแบบว่ามามามาช่วยๆกันเล่นนะครับ อันนั้นมันก็ทำได้ครับ แต่ว่าอันนี้ผมคนเดียวไงนะ เห็นใจผมนิดนึง <laughs> ทำแต่ละ อี พี นี้ก็ลำบากมากแล้วนะครับนะ เวลาทำอะไรแบบสิ่งก่อสร้างปลูกสร้างอะไรเงี้ย คือมันใช้เวลามากๆเลยนะ มันแตกต่างกับคนที่แบบว่าเล่นหลายๆคนนะเพื่อนๆนะ อันนี้เล่นคนเดียวมันจะแบบ ทุกหน้าที่คือจะอยู่ที่เราคนเดียวเลยไง มันก็เลยแบบอาจจะใช้เวลาเยอะ คือมันไม่เหมือนหลายๆคนใช่ป่ะล่ะ แบบคนนึงมันก็แบบคนละไม้คนละมืออะไรเงี้ย เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะออกกล้องด้วยเหรอ ดูดิ ดูคุ้นมากเลยนะกวางตัวเนี้ย หนูจะออกกล้องด้วยเหรอ ฮัลโหล ชื่ออะไรครับ โห มาเป็นคู่เลยดูดิ สวยมากเลยครับกวางสองตัวนี้ แต่ว่าเป็นน่าจะเป็นตัวผู้ทั้งสองนะ เห็นเขาเหมือนกันเลย เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า อ๋อตัวผู้ตัวเมีย หวัดดีหนูอยากมาออกกล้อง <laughs> ใช่เหรอแต่จริงๆนะช่วงนี้คือกวางชอบแบบว่ามาอยู่รอบๆผมผมก็งงเหมือนกันนะ สงสัยมันแบบว่าจะเปลี่ยนแผ่นใหม่แล้วมั้งมันคงคิดถึงแหละแบบแผ่นหน้าหนูคงไม่ได้เจอจริงๆมันก็เจอนั่นแหละเนาะ
ดีครับพี่ เป็นไงบ้างครับ ให้ผมช่วยไหม
หืมจะมาช่วยเหรอฮะ ช่วยก็ดีนะ <laughs> ยกไหวป่ะล่ะท่อนซุงเนี่ย
โอ้ผมมีแรงเยอะนะ ให้ช่วยเปล่าฮัลโหล
อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ล่าสัตว์นานนะครับสัตว์พวกนี้ก็เลยแบบว่าคุ้นชินกับผมไปแล้วนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็มาวิ่งเล่นแถวบ้านผมนะตามฟาร์มตามอะไรเพื่อนๆก็น่าจะเห็นหลายๆ อี พี ใช่ไหมอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ฆ่ามันนะครับเขาเลยแบบว่าไม่ได้รู้สึกแบบกลัวหรือว่าดูเราเป็นแบบว่า จะฆ่าเขาอะไรเงี้ยนะ เขาเลยอยู่กับเราได้ มาวนๆเวียนๆอยู่เนี่ยเห็นไหม <laughs> นี่ถ้ายิงสักเปี้ยงนี่รับรองว่าวิ่งกระจาย เนี่ยเห็นไหมเหมือนจะมาช่วยด้วยเห็นป่ะผมไปตรงไหนมันจะมากับผมด้วยเลย <laughs> แปลกดีเว้ยเออวันนี้แปลกจริงนะพฤติกรรมของสัตว์สองตัวเนี้ย มามาต่อเติมกันต่อครับสำหรับ สะพานของเรานะจะไปถึงไหนก็ยังไม่รู้นะครับค่ำคืนนี้ตอนนี้เวลาที่ผมอัดคลิปก็ประมาณตีสองนะเพื่อนๆนะพอดีว่าพรุ่งนี้ผม ไม่สะดวกนะพรุ่งนี้นะพอดีว่าต้องออกไปข้างนอกนะครับก็เลยเออ อัดไว้ตอนคืนให้แล้วกันนะเดี๋ยวมันจะไม่มีคลิปอัพเอานะพวกนี้ดูเหมือนเขามองเราเป็นมิตรมากเลยอะดูดิกระโดดไปกระโดดมาเล่นไปเล่นมาเลยมันไม่กลัวอะไรผมเลยนะเห็นปะ อาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้ฆ่าเขาแหละมันก็เลยแบบ <laughs> มาอยู่กับผมอย่างนี้ <laughs> ดูดิ อยู่กันแบบชิดใกล้เลยคือแบบไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรกูเลยเห็นปะโอ้โห
หวัดดีหนูอยากออกกล้องด้วยหนูเห็นพี่เป็นคนดี
เหรอพี่เป็นคนดีเหรอ
หนูคนที่พี่จะทำน้ำชากินไง
อืมไอ้กวางตัวเดิมแน่เลยนะที่ผมไปเจอตรงที่ทะเลแหละนะไอ้ตัวนี้แหละ น่าจะใช่ดูดิมันวนเวียนอยู่แถวผมตลอดเลยนะหาดูได้ยากนะภาพแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆ บังเอิญจริงๆคืนนี้เหมือนผมเนี่ยบางทีแบบอ่าเห็นแมงแมงสาบนะแมงสาบเพื่อนๆหลายคนน่าจะกลัวแล้วก็น่าจะเกลียดด้วยแหละ บางครั้งเนี่ยผมล้างจานอ่ะแล้วแบบ มันมันนอนแล้วแบบว่า มันกำลังจมน้ำตายอ่ะผมก็ช่วยมันนะผมก็จะเอาน้ำเนี่ยมามาราดตัวมันแล้วก็ช่วยให้มันนอนพอตัวแห้งปุ๊บมันก็เดินได้ต่อนะครับ <laughs> คนบ้าอะไรช่วยแมงสาบจริงๆนะอย่างนั้นจริงๆ หรือไม่ก็จิ้งจกอะไรเงี้ยนะช่วยมาหมดแล้ว ถ้าเราช่วยได้เราก็ช่วยมันไปเถอะ มันก็อยากมีชีวิตเหมือนเรานั่นแหละนี่ถ่ายดึกนะครับเสียงผมอาจจะแบบแปลกๆไปหน่อยนะเพราะว่ามันก็อื่นๆเลยนะครับช่วงนี้ <laughs> ช่วงเวลาที่ควรนอนนะมันนั่งอัดคลิปบ้าไปแล้วโอเคความสูงก็น่าจะได้แล้วนะผมว่านะประมาณนี้ก็น่าจะสูงเพียงพอแล้วควรจะทำแค่แถวเดียวนะครับเพราะว่าถ้าทำสองแถวนี้น่าจะใช้เวลาหนักกว่านี้นะ <laughs> คงไม่ทันแน่ๆเลยนะตอนนี้ก็ตีสองกว่าแล้วเพื่อนๆนะหวัดดีหนูแหมเขาสวยมากเลยอะตัวนี้ดูดิ อือหือ เอาทำรูปรูปปกแล้วกันมามาหนูมาเออ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
หนูสนุกมากเลยนะหนูอยากให้พี่ถ่ายหนูเยอะๆหนูอยากจะออกทีวี
เห็นไหมหนูกระโดดสวยไหมตุกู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 พี่ต้องเอาหนูไปออกด้วยนะ ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเอาไปออกด้วยนะ <laughs> แม่เหมือนมาให้กำลังใจผมจริงนะผมไม่เคยเจอพฤติกรรมของสัตว์ที่มันแบบเป็นอย่างเงี้ยนะแบบมันอยู่ใกล้ๆผมมากๆอ่ะปกติมันจะอยู่ไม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 ่ใกล้ผมนานขนาดนี้นะอันนี้เดินไปเดินมาตลอดเลย ไปเดี๋ยวผมจะไปบรรทุกไม้แผ่นมาหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะวางตรงข้างล่างนะครับให้มันเป็นแบบว่าที่เรียบๆหน่อยตอนนี้มันยังขึ้นยากอยู่นะต้องใช้ไม้ไม้แผ่นถ้าเกิดว่าไม้นี้อย่างเดียวจะขึ้นลำบากมากเลยยังยังไม่ไปกันอีกดูผมไปเอาไม้แผ่นมาปะโธ่มันยังอยู่กันอยู่อีกนะสองตัวนี้แหม มันคุ้นจริงๆเลยนะ มาเดี๋ยววางอันนี้ก่อนนะครับเป็นขั้นบันไดมันจะได้ขึ้นง่ายๆหน่อย <laughs> ดูมันอ่ะหนูต้องการอะไรเนี่ยอืมอ่ะเอาเข้าไปแม่น่ารักจริงๆเลยนะสองตัวเนี้ย หนูอยากออกกล้องด้วยนะพาหนูออกกล้องด้วยนะ ได้เดี๋ยวพาออกกล้องครับหนูด้วยหนูด้วยได้เลยทั้งสองตัวเลยเอาชนรถอีกแล้วปะโท <laughs> เฮ้ยมันคุ้นจริงๆนะโอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสะพานนี้นะครับผมจะตั้งชื่อมันว่า สะพานโต้รุ่งแล้วกันนะครับ <laughs> เพราะคนทำนี่ตีสองกว่าตีสองจะตีสามแล้วเนี่ยยังไม่ได้นอนเลย <laughs> นะครับผมก็เป็นประมาณนี้ก็คือผมจะใช้ไอ้นี่แหละท่อนไม้นะครับแล้วก็ไล่ขั้นบันไดขึ้นมานะแล้วก็ตามด้วยไม้แผ่นนั่นเองเพื่อจะให้มันเกาะกับล้อรถนะครับเวลาเราขับขึ้นไปเนี่ยมันจะได้แบบแบบขับขึ้นง่ายๆนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นดีหรือเปล่านะไม่รู้จะขึ้นตรงนี้แล้วมันจะชนตั้งแต่ตอนตอนแรกเลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาเทสดูเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับน้องกวางนะครับก็ยังวิ่งอยู่ตรงนี้ <laughs> ดูดูดูชนรถกระจายแล้ว <laughs> ใจเย็นไอ้หนูแม่เอ็งจะขึ้นไปด้วยเหรอ ถ้าหนูจะขึ้นไปด้วยก็ขึ้นไปได้เลยบนสะพานเนี่ยอ่าพุ่งไปเลยอืมไหวไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหหัวทิ่มด้วยโอ้โหปักเลย <laughs> What มันใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแย่เลยแบบนี้ ไปเดี๋ยวเข้านอนก่อนเลยครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเช้าแล้วกัน สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับเพื่อนๆอืมไอ้สองตัวนี้ยังไม่ไปไหนอีกเหรอไอ้หนู ไม่กลับบ้านบ้างเหรอ ดูดิวิ่งเล่นกันสองตัวมันไม่ไปไหนจริงๆนะครับสองตัวเนี้ย พฤติกรรมวันนี้คือแปลกมากนั่นนั่นนั่นไอ้ตัวนั้นมันจะขับรถหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ขับรถได้มึงขับได้เลยนะกูไม่ได้ว่านะให้ขับได้เต็มที่เลยหนูแม่ น่ารักจริงๆนะครับกวางสองตัวนี้ มันไม่ไปไหนตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยตั้งแต่ผมแบบทำตั้งแต่ช่วงแรกๆอ่ะมันก็เฝ้าผมอยู่อย่างนั้นอ่ะไหนลองซิ่งขึ้นดิได้ป่าวะคันนี้อืนเยสขึ้นไหวเว้ยโอ้โหอย่างเท่ อือหือ นี่มันสุดยอดในการจอดรถชัดๆเลยว่ะ แม่ทำไปได้ เอ้ยไม่ธรรมดานะ แล้วดูคันนี้ดิ <laughs> ไม่ธรรมดาสักคันเดียวเลย โอ้โห หมุนตัวไปทีนึง เย็ดจังเฟี้ยว เดี๋ยวผมขอเก็บรูปใส่ปกแป๊บนึงนะ มาสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผมก็จะเอารถทุกคันแล้วกันนะ มาเทสให้ดูนะครับว่ามันสามารถจะขึ้นไปสุดยอดของสะพานนี้ได้หรือเปล่านะครับนะ สะพานสะพานอะไรนะ สะพานยันหวางใช่ไหม <laughs> นะ เดี๋ยวเราจะเทสรถทั้งหมดที่ผมมีอยู่ณตอนนี้นะครับ สำหรับน้องเขียวที่ว่าโชว์แบบเด่นๆนะอันนั้นไม่ต้องเอาลงมาหรอก เพราะว่ามันเอาขึ้นยากนะครับผม ไป ตั้งแต่ใหญ่ไปเล็กเลยแล้วกันนะ เรียงลำดับ ดูดีว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่า มา น้องพิงค์สู้ๆเว้ย อืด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 โอ้โห ขึ้นข้างเดียว <laughs> ผมว่าคันมันน่าจะใหญ่ไปนะสำหรับน้องพิงค์เนี่ย ใช่เปล่าวะ เนาะ มันใหญ่ไปนะครับคันนี้นะ เพราะว่าตัวแค่ โอ้ <laughs> แค่ แค่ตัวรถเนี่ยมันก็เริ่มเทิมแล้วนะผมว่าคันนี้นะ ไม่น่าจะไหว เพราะว่าล้อเนี่ยล้อมันกว้างนะครับนะ มันเป็นรถคันใหญ่ อ่ะ ถัดไปครับผม กระบะเนี่ยน่าจะขึ้นได้อยู่นะ ดูท่าทางแล้ว อ่ะ น่าจะเป็นคันสีน้ำเงินมั้งใหญ่กว่า ดูสิ คันที่สองนี่จะได้หรือเปล่าครับ อืนอืนรถครอบครัวคันนี้ อืมชน ชนตั้งแต่เริ่มเลยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องแปลกใจครับ คันนี้มัน อืม กันชนมันใหญ่นะครับนะ <laughs> ไอ้คันแดงกูว่าว่าท่าทางไม่น่าจะขึ้นได้นะครับ ถ้าอย่างนี้ ใช่ไหม แต่ไอ้คันสีน้ำเงินน่ะ ข้างหน้ามันต่ำด้วยแหละเมื่อกี้ แดงน่าจะขึ้นได้อยู่มั้งหรือเปล่า เออ คันแดงขึ้นได้ นี่ลอยไปเลย เอาติดบันไลแล้วมึงทีนี้ลงไงล่ะ โอ้โห พี่บึ้มกู มีแรงหน่อยดิพี่บึ้ม ล้อมันลอยแน่เลยผมว่า นั่นไง ล้อลอยข้างหนึ่งครับ แรง แรงขับมันก็เลยแบบไม่ไหวนั่นเอง โอ้โห แล้วติดอย่างนี้แล้วใครจะขึ้นได้ล่ะพี่ <laughs> ถัดมาครับ คันนี้เลยแล้วกันนะ ไอ้คันเนี้ยมันอยู่ไม่นิ่งครับ ไอ้เหลืองเนี่ย มันคอยจะออกข้างทางอย่างเดียวเลยนะ น่าจะชนได้อยู่ ไปพุ่งไปเลยไอ้หนู เอาติด แม่มันติดครับนะ หน้ามันยาวไปหน่อยนะคันเนี้ย กระบะหน้ายาวนะครับ แล้วก็ข้างหน้าโหลด อ้าว ขึ้นได้ ขึ้นได้แค่สองล้อ อือหือติดกันเป็นแถวเลยนี่ เออ ใช้ไม่ได้สักคันเลย <laughs> ถ้าจะให้ได้ก็คือคันเล็กๆนะครับนะ ขับขึ้นได้แน่นอน โอ้โห สภาพแต่ละคัน โอ้ย อ่ะ จอดไว้นี่แหละ มาถอดถัดมานะครับ ก็เป็นน้องเขียวคันนี้เลย มินิมินินะ อ่า คันเขียวขึ้นไป ดูพี่บึ้ม เออ นั่นแหละ อือหือสุดยอด อืมไอ้เขียว <laughs> แล้วทีนี้เพิ่งมาติดซะเองโอ้โธ่อะไรวะเนี่ย ทำมานี่เอาเอาไว้เหินแบบเป็นทางลัดได้ไหมเนี่ยสรุปนะ <laughs> เหมือนแบบขับรถลงเนินยังง่ายกว่าอีกนะครับ แต่ว่าเอาเหอะได้มีอะไรเล่นแล้วกันอันนี้นะ เอาไว้โชว์รถก็ได้นะ มา ผมว่าคันนี้น่าน่าจะดีสุดแล้ว เพราะว่ามันเป็นคันเล็กนะครับ ไอไอคันสีฟ้าเนี่ย เนี่ย เนี่ย เห็นไหมว้าย ยังไม่ถึงเลยคว่ำแล้ว ชนไปเลย ชนไปเลย ลงไปสิ ฮัลโหล ลงไปดิ พี่เขียว อือเอ้ย มันไม่หล่นได้ไงวะ <laughs> อีกทีนึง อื้อหือโดนตูด โดนตูด เออ นั่นแหละ เอา <laughs> เดี๋ยว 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 แหมจะไม่ลงก็ไม่ได้นะ เขียวบอก โอ้โห สุดยอด เออ กลายเป็นสุสานรถนะครับ นี่ถ้ารถมันระเบิดได้นะ ตูมตามแล้วนะตรงนี้แบบว่าเละตุ้มเป๊ะแน่ๆเลยนะครับ อือหือ สุดยอดครับ อ่า ตรงนี้ถามว่าใช้งานได้ไหม มันก็ใช้งานได้นะครับ ใน อ่า ในที่แบบว่าไม่ใช่แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ได้แค่รถบางประเภทนะครับ รถคันเล็กๆเนี่ย เนี่ยคันประมาณเนี้ย อย่างไอ้เขียวแล้วก็คันสีฟ้าเนี่ย โอเค สามารถขับขึ้นได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่ารถคันใหญ่เนี่ย ล้อมันจะห่างนะครับ ล้อมันจะกว้างกว่าไอ้พื้นที่เราทำไว้นะครับ มันก็จะขึ้นยากนั่นเอง อาจจะขึ้นไม่ได้ด้วย แล้วก็มีปัญหากับรถที่แบบว่าหน้ายาวหรือว่าหน้าต่ำนะครับ ถ้าขึ้นปุ๊บ หน้าไปเสียบกับไอ้บันไดทางขึ้นเนี่ยปุ๊บ ตรงเนี้ยก็รถลอยแล้วไม่สามารถขึ้นได้นั่นเองนะครับผม อี พี นี้อาจจะดูไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่นะครับ อาจจะสั้นไปนิดนึงด้วยนะเพื่อนๆนะ ต้องขออภัยด้วยแต่ว่านะ ผมก็ทำให้เต็มที่แล้วครับ นี้ก็ตีสามแล้ว <laughs> ยังไม่เสร็จเลย และเหลือตัดต่ออีกนะนี่เดี๋ยวผมต้องไปตัดต่อไว้ก่อนนะ แล้วก็อัพทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ตั้งเวลาปล่อยไว้พรุ่งนี้นะครับผมให้เพื่อนๆได้ชมกัน พรุ่งนี้ผมไม่ว่างครับ ถ้าเกิดว่าให้อัดคลิปพรุ่งนี้คงไม่ทันครับ คงคงไม่ได้มีคลิปดูกันก็เลยเออมาตอนกลางคืนให้นะครับ ตอนดึกเลย สำหรับใครที่ชื่นชอบเกม Ranch Simulator นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะจ๊ะ แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผม ปิ้ว วู้ฮู้ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด Subscribe กันได้นะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผม อย่าลืมนะฮะ แล้วกดไลค์ กดคอมเมนต์ หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม